สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะคะ support นะคะ แชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจเลยนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ค่ำคืนนี้เราจะมาดูซิว่าตอนนี้ ใครกำลังพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากนะคะ กับสามตัวเลือกให้เลือกนะคะ ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้ กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดู กองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้องหูกระต่ายสีแดงนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้ ตอนนี้ใครกำลังพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากเลยนะคะ เราจะมาใช้ โรแมนติกทารอตนะคะ ในการทำนายเนาะ ไม่ได้ใช้ไพ่สำหรับนี้นานมากแล้วนะคะ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอต สื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ใครกำลังพร่ำเพ้อถึงคนกองที่หนึ่งหนักมากนะคะทุกคน <laughs> เรามาดูซิ เป็น เด็กถือ ถ้วยนะคะ เป็นคนแต่งตัวทันสมัยนะคะ แต่งตัวทันสมัยอายุไล่เลี่ยกันกว่าคุณก็ได้ หรืออายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ดูเด็กนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยสมวัยนะคะ แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ขี้เล่นแล้วก็น่ารักนะคะ ดูแบบ เป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเนาะ เด็กถือถ้วย ว้าว เด็กถือ ไม้เท้าด้วยนะคะ เอ๊ยยังไงนะ อยากที่จะเข้ามาจีบคุณด้วย ส่องส่องมองมองคุณอยู่นะคะ คนคนนี้อยากเดินหน้าเข้าจีบ อยากพัฒที่จะเอ่อมอบช่อดอกไม้ พัฒนาความสัมพันธ์คุณด้วย เด็กถือเหรียญนะคะ นิ่งๆนะคะ แต่ เก็บ รายละเอียดนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนมั่นคงนะคะ มีความ สองดาบ เป็นพลังงานของคนที่ห่างๆคุณ นิ่งๆคุณออกไปนะคะ เก้าไม้เท้า ว้าว ไม่ธรรมดา Devil เซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ ตัวตนของคุณเซ็กซี่ขนาดนี้ จะไม่ให้พร่ำเพรื่อถึงคุณหนักมากได้อย่างไรนะคะ ดูสิ มา The High Priestess ห้าดาบ เป็นพลังงานของคนที่คุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ หรือ มีประเด็นการเกิดขึ้นนะคะ มีการห่างกันนิ่งกันมีอุปสรรคในเรื่องราวของความรักซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับมันยังคลุมเครือ มันไม่ชัดเจนนะคะ การคุย การพูดจา หรือว่าความห่างไกล แน่นอนนะคะ คุณมีเสน่ห์เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดแล้วก็น่าค้นหามากๆ ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกว่า มันควบคุมอารมณ์หรือว่าความรู้สึกตัวเองได้ยากมากจริงๆ พอห่างไกลมันก็พร่ำเพรื่อนะคะ ถึงคุณหนักมากๆเลยนะคะ เดวิล เพราะว่าคุณเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณมีเหมือนคนมีเวทมนต์ มีมนต์ขลังที่เขารู้สึกว่า แม่อยากที่จะ แสดงความรู้สึก จะคิส จะทำอะไรนู่นนี่นั่นกับคุณมากมาย โดยที่ไม่สนใจสายตาของใครนะคะ อยากที่จะแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่คุณเซ็กซี่มีเสน่ห์มากๆ และก็เป็นคนที่เข้าถึงยาก รู้สึกว่ามีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคุณน่าค้นหา คุณลึกลับและก็น่าค้นหามากๆนะคะ รอรอว่าจะได้ เอ๊ะ นะคะ รักไม่รัก ยังไงดีนะ คุณจะรู้สึกยังไงกับเขา ห้าดาบการรอคอย การติดต่อสื่อสารพูดคุย เฝ้าแต่รอคอยนะคะ หยิบดอกไม้ตรงนี้ที่ถือเอาไว้ จะเดินหน้าจีบดีไหม จะมีโอกาสที่จะเข้าหาคุณหรือเปล่า ได้แต่คิด แล้วก็ได้แต่นำดอกไม้นี้นะคะ จนแห้งเหี่ยวมาแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็ดอกไม้สดเนาะ อันนี้แห้งเหี่ยวละ เด็ดทิ้งลงมา รักไม่รัก จะไปต่อได้ไม่ได้นะ ยังไงนะนะคะ เฝ้ามอง เฝ้ารอโอกาส แล้วก็วันเวลาที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง พร่ำเพรื่อคิดถึงมากๆเลย อยากที่จะเข้ามาแสดงความรักความโรแมนติกมากๆ รู้สึกว่ามีความจดจ่อนะคะ เสน่หา เครซี่ แล้วก็คลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะตอนนี้นะคะ ยิ่งห่างไปยิ่งรู้สึกว่า โอ้ย จะทำยังไงดีนะ ที่จะได้กลับเข้ามาเจอกับคุณ หรือว่าได้พูดคุยกัน ได้เคลียร์กัน ได้สะสางกันนะคะ อะไรที่มันดูห่างๆนิ่งๆไป จะเตรียมคำพูดยังไง ถ้าได้มีโอกาสได้พบเจอกับคุณจะแสดงออกยังไงนะ จะกล้าหรือเปล่านะคะ ได้แต่ ทำยังไงดีนะ ได้แต่โยนดอกไม้แห้งให้เป็ด จะเป็ดหรือห่านน่าจะเป็ดนะคะ ให้เป็ดกินนะคะ เธอจะรักเราไหม เธอจะไปต่อความสัมพันธ์กับเราหรือเปล่า ถ้าเราส่งข้อความมาแล้วคุณจะตอบไหมนะคะ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับมีความประหม่ากล้ากล้ากลัวกลัว มันอาจจะมีเรื่องราวความที่นิ่งๆห่างๆกันไป ความไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือว่าเขา หรือคุณอาจจะปิดตายจากกันมาก็ได้ แต่เป็นพลังงานที่เหมือนกับห่างๆแล้วก็นิ่งๆกันนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณสวยยังเซ็กซี่อยู่ในความรู้สึกตึงตาตึงใจเขาขนาดนี้ จะไม่ให้พร่ำเพรื่อได้ยังไงนะคะ เป็นอาการที่หนักมากจริงๆนะคะ ทุกคนคนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนในค่ำคืนนี้ วันนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องหมวกนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้ใครกำลังพร่ำเพรื่อนะคะ พร่ำเพ้อนะคะ ถึงคุณหนักมาก ออกมาละ ออกมาละจริงๆ หกเหรียญ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีดู เอ่อ เป็นคนชอบทำบุญนะคะ ดูมีความเป็นคนที่แบบเข้ากับคนอื่นได้ หรือมีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแล ที่ต้องจัดการนะคะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ หกเหรียญ ราชินีดาบ เป็นคนที่คุณตัดจบจากเขามา เพราะตัวตนของคุณเป็นธาตุลม สวยเฉิดฉายนะคะ มาดมั่นมีเสน่ห์ เซ็กซี่มากๆเลย มีเหตุผล แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวตนตัวตนของตัวเองนะคะ ดูเป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบ ไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจใคร เพราะว่าฉันสวยและเลือกได้นะคะ ถ้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ไม่เท่าเทียมหรือคาราคาซังคุณก็ตัดจบเขามาคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมาก และนิ่งมากจริงๆก็ได้นะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ น่ารักกับผู้อื่นนะคะ ราชินีดาบ และก็เป็นคนที่คุณตัดจบจากเขามานี่แหละค่ะนะ ตัดขาดจากเขามาฟันโชะหรือว่าบล็อกเขามาเลยก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ The Magician Justice เขาเป็นคนที่มีฉลาด มีความรู้ มีความสามารถนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีความไม่ยุติธรรมกัน อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องอายุก็ได้ เรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ มีความมีประเด็นกัน มีทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ The Fool เขาเป็นคนแดนไกล เขาเป็นหนุ่มหรือสาวเจ้าสำราญ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ชอบโลดโผน ชอบเดินทาง รักสัตว์ รักธรรมชาติ หรือเป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตของตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นโสดสันโดษนะคะ ตอนนี้ Judgment ไม่ได้พร่ำเพ้อถึงคุณธรรมดา อยากที่จะเข้ามาจีบคุณและ commitment กับคุณด้วย เปิดใจพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนโสดมานานแล้วก็ได้ หรือเขาจะเป็นคนที่เคยมีแฟนมาแล้ว ผ่านการแต่งงานมาแล้ว โสดสันโดษแล้วแฮปปี้และมีความสุขมากๆ เหมือนกับเขาเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาเป็นเจ้าบ่าวคุณยังไงไม่รู้นะคะ ด้วยความที่ว่า The Fool เป็นชุดสีชมพู เขาเป็นคนที่ดูอาจจะดูเจ้าเล่ห์ ดูมีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็น่าค้นหาดูขี้เล่นดูน่ารักนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่จริงจังนะคะ ถ้าเขาจริงจัง ถ้าเขาจะชอบ เขาก็จะจีบคุณให้ได้ ด้วยความที่เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ Judgment ออกมาด้วย แล้วก็เด็กถือไม้เท้า เป็นการรอคอยเข้ามาพบเจอกับคุณ ถ้ามีโอกาสจะมีไหมที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ จะมีไหมที่จะได้ป่าวประกาศนะคะ Judgment ป่าวประกาศ ก้องให้โลกรู้ว่าเราสองคนแต่งงานกัน ฉันจะ commitment กับเธอนะคะ ฉันจะให้เธอมาเป็นของฉันให้ได้ จะทำยังไงนี้ที่จะชนะหัวใจ ราชินีดาบผู้นี้นะคะ คุณเป็นคนที่ดูภายนอกก็ดู เอ่อ ดูมาดมั่นนะคะ ดูเป็นสาวที่ดูนิ่งๆ ดูแข็งๆ ดู ดูหยิ่ง แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนน่ารักมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน หรือเป็นคนที่แบบถ้าสงสารก็สงสารสงสาร แต่ถ้าทำให้เกลียดก็คือเกลียดก็คือตัดจบได้ทันที เพราะฉะนั้นอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เข้ามาประนีประนอมนะคะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน มันได้กระจ่างให้โลกรู้ว่าฉันจะเข้าจีบเธอแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้าคือการรอคอยแบบด้วย passion จริงๆที่จะถือช่อดอกไม้นี้ เข้ามาขอโทษคุณ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ commitment และจริงจังกับคุณ เปิดใจกับคุณว่าเขาพร่ำเพ้อถึงคุณแค่ไหนตอนนี้ รักคุณมากแค่ไหน คิดถึงคุณมากแค่ไหน อยาก commitment อยากจริงจัง อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาพูดคุยแล้วก็ตกลงกันอีกค่ะว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นเพื่อนกันไหม หรือเราจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอยากที่จะประนีประนอมคุณมากเหลือเกิน คนที่กำลังพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากนะตอนนี้ คนที่เป็นประเด็นจากคุณนะคะ นี่แหละคนที่คุณตัดจบจากเขามานี่แหละค่ะนะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะกับคุณด้วย ได้แต่กระหยิ่มยิ้มย่องในใจนะคะ ใส่สูทสีชมพู ติดดอกไม้นะคะ บนศีรษะก็มีช่อดอกไม้เรียบร้อย แม่รอวันเวลาเดินทางมาพบเจอกับคุณ จะทำยังไงดีนะที่จะได้คอมมิชเมนต์กับคุณนะคะ เป่าประกาศว่าเขาจะจีบคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทางที่ดี แบบที่เท่าเทียมกันยุติธรรม เข้ามาประนีประนอมนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ให้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมกับ topic ของเราค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ สาม นะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ตอนนี้ใครกำลังพร่ำเพ้อนะคะ พร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากนะคะ คนกองที่สาม เรามาดูซิ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอต สื่อสารถึงคนกองที่สามค่ะ อ่า ออกมาละ โอเค เก้าถ้วย อืม ราชินีเหรียญ เก้าถ้วยค่ะ ดูสิ เกิดอะไรขึ้น เขาคนนี้เป็นคนโสด โสด โสดนะคะ โสดสวยๆเลย หล่อๆเลยทีเดียว เขามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน มีความสุขกับตัวเอง enjoy กับชีวิตโสดของตัวเอง เก้าถ้วย ยังไม่ได้ commitment ยังไม่ได้มีอะไรกับใคร อาจจะเป็นคนที่ดูคาสโนวา คาสโนวี แต่เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ โสด แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ มีทุกอย่างพร้อม พร้อม support พร้อมดูแล และพร้อมจริงจังในเรื่องของความรัก แน่นอนตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญนะคะ ธาตุดินหรือว่าเขาธาตุดินก็ได้ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเป็นราชินีเหรียญผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความอีโก้นะคะ มีความเรียบหรู ดูดีมีเสน่ห์ ชอบอะไรที่เรียบหรูนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ รักธรรมชาติ นิ่ง มั่นคง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ รักก็คือรัก ชอบก็คือชอบ คือรักยาก แต่รักเดียวก็คือใจเดียวนะคะ มีทุกอย่างพร้อมเช่นกัน เขาพร่ำเพ้อถึงคุณไปถึงไหนนะคะ ถึงการได้เกี้ยวพาราสีคุณนะคะ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณมากๆเลย ด้วยความที่ว่าเป็นราชินีเหรียญแล้ว เป็นคนที่ เขาดูคนว่าเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ แล้วก็ดูดีมากๆนะคะ คุณอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ มีทุกอย่างพร้อมเช่นกัน คุณอาจจะดูนิ่งๆ ดูเงียบๆนะคะ ดูสุขุม ดูแสดง ไม่ค่อยแสดงอารมณ์และความรู้สึกเท่าไหร่ แต่เขาเนี่ยจะดูเจ้าสำราญ ดูมีความสุขกับตัวเองมากๆ ถ้าเขาจีบคุณนี่ เขาจะจีบคุณได้อย่างเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาเลยนะคะ ห้าถ้วย เป็นคนที่ คุณตัดจบจากเขามานะคะ คนที่เป็นประเด็นจากคุณนี่แหละ คุณทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แปดเหรียญนะคะ เขามีความขยัน เขามีความขยัน เขามีความ ขยันทำงานนะคะ คนคนนี้อาจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน ขยันทำงาน แล้วก็เป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้ดี แล้วก็ชอบทำบุญหรือว่าเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ และเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกลของคุณนั่นเอง ตัวตนของเขาออกมาแล้วค่ะ เป็นธาตุน้ำราชาถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มี ทั้งเหตุผลทั้งอารมณ์นะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็นคนใจเย็นและเป็นคนที่นิ่งมากๆ เขาอยากที่จะขยี้ <laughs> ขยี้ ขยี้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามากๆเลย อยากที่จะเข้ามาโอบกอดคุณ อยากที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณยังไงดีนะ คุณเป็น The Empress ที่สวยงามแล้วก็เลอค่ามากๆนะคะ เขาชอบคุณทั้งตัวและหัวใจ จะทำยังไงดีที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง ไม่อยากที่จะใส่หน้ากากอะไรกับคุณแล้ว เสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้ว ที่ทำให้คุณร้องไห้เสียใจณวันนั้น แต่เขายังคงรักคุณเหมือนเดิม มั่นคงกับคุณเหมือนเดิมค่ะ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าต่อไปได้มีความสุข มีเสียงหัวเราะนะคะ ได้ยิ้มได้ เอ่อ ได้มีความสุขเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เซนซิทีฟ เป็นคนคิดเยอะคิดมากด้วยนะคะ จะเข้าหาคุณก็ต้องแบบต้องชัดเจนจริงๆ ต้องตัดสินใจก่อนจริงๆ ที่จะเข้าหาที่จะเข้ามาเดินหน้าจีบนะคะ และเป็นคนที่มองอะไรละเอียดละเมียดละไมมากๆ ทั้งความรู้สึกและเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์หน้าก็คือจะยิ้มอัธยาศัยดีนะคะ คนเข้าหาเยอะมีความเป็นผู้นำนะคะ และเป็นคนทางไกล เขาอยากเดินทางมาหาคุณ อยากโอบกอด อยากเจอ อยากขอโทษ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ รักและชื่นชอบในตัวตนของคุณมากๆ เพราะคุณคือ The Empress สาวสวยดูดีมีเสน่ห์และทรงค่ามากๆเลย ถึงเขาจะบางครั้งจะดูคุณไม่ออกเลยก็ตามว่าคุณจะรู้สึกยังไงหรือว่าแสดงอาการยังไงกับเขา แต่เขาก็กำลังพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากๆนะคะ ดูสิอยากที่จะทั้งจิบไวน์อยากที่จะกอดคุณเหลือเกิน อยากจะให้คุณกับเขามามีช่วงเวลาแห่งราตรีนะคะทุกคน ช่วงเวลาแห่งราตรีที่มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากลับไปสู่ครั้งแรกที่เราได้พบเจอกันแบบธรรมชาติชิลๆที่ไม่ต้องเสแสร้งที่ไม่ต้อง รู้สึกว่าเฟกถึงกัน เฟกอะไรต่อกัน เพราะฉะนั้นอยากที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ ยังคงจดจำภาพวันแล้วก็เวลานะคะ ระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาได้ดี ยังคงส่องยังคงมองนะคะ คุณอยู่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา อาจจะดูรูปเก่าๆที่เขาเคยมีหรือว่าคุณเคยส่งรูปให้เขานะคะ อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ กระโดดโอบกอดกันนะคะ แสดงความรักความสัมพันธ์กันคิดถึง แล้วก็พร่ำเพ้อถึงคุณมากๆนะคะ คนกองที่สามราชาถ้วย ผู้นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่คือตอนนี้ใครกำลังพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมากนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนความสุขในค่ำคืนนี้ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ